สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็มาพบกับรายการ
สองเช้าเล่าเรื่อง
สองเฉา เล่าเรื่อง
โอเค วันนี้มาพบกับประเด็นร้อนประเด็นฮิตประเด็นฮาวันนี้ได้แก่ นางเอกสาวเชอรี่ใหญ่ไม่ได้ขายเชอรี่แต่ขายลำไย
อุ๊บลำไยแปลว่าอะไรเหรอคะ
ลำไยก็แปลว่าตอแหลค่ะคุณ โอเค เราตัดไปที่คุณอนาถาปณีรายงานได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณสองเช้าครับ ตอนนี้เรามาติดตามคุณเชอรี่กันนะครับ คุณเชอรี่ครับจริงหรือเปล่าครับที่เขาว่าคุณท้องครับ
จะท้องอะไรกันคะเชอรี่ไม่มีแฟนเลยนะคะ
แต่เขาลือกันทั่วเลยนะครับ
ไม่ใช่อะค่ะสงสัยข่าวผิดแล้วค่ะ
หรอครับ
ค่ะที่ช่วงนี้รีบดูอ้วนเพราะว่ารีบติดกินบุฟเฟ่อะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ กลับไปที่ห้องส่งกับคุณสองเช้าเลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณคุณอนาถาปณีที่รายงานจากข่าวภาคสนามนะคะ
ฉันว่าท้อง
ฉันก็ไม่ท้องฉันก็ไม่ท้อง ฉันก็ไม่ท้อง
ค่ะ ยังไงก็ท้องแน่ๆ เป็นบอกว่าไม่ได้ท้อง กินบุฟฟงบุฟเฟ่อะไรคะ ตอแหล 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 ตอแหล
แน่นอนตอแหลมากเลยค่ะ คันนะคะ คันมาก คันนอนหนูไปถึงคันรอหัน กินบุฟเฟ่ที่ไหนจะมาท้องอะไรป่องขนาดนี้คะสงสัยไปกินข้างหลังร้านด้วยนี่คะ
ค่ะ แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าร่าค่ะ
ร้านมาก
โอ้ยแล้วเห็นชุดที่นางใส่วันนี้ไหมคะ แบบโอ๊ย
นึกว่าผ้าม่านลูกไม้มาทำเหมือนชุดไปงานศพ
ไรรสนิยม เป็นกะหรี่สลัมร่างเป็นกะหรี่ตอแหลร่างลานด้วยเลือด
คิดว่าจะอ่อยเหรอคะมีเว้าหลัง อือหือกากเต็มเลยค่ะ สงสัยเป็น ambassador คารามายใช่ไหมคะ คันเช้าคันเย็นคันทุกวันนะคะ จนได้เป็น ambassador
เราได้ข่าวนะคะว่าแม่ของนางค่ะ ก็เป็นกะหรี่ค่ะ
เดี๋ยวทำไมกะหรี่ใส่ อ๋อโอเค ใส่เขานะ
ซิบมานะคะว่าเขาอะอยู่แค่สลัม แต่ว่าใช้เต้าไต่ขึ้นมาค่ะ ถึงได้มาเป็นนางเอก
ร่านมาก ร่านตั้งแต่แม่ พ่อปู่ย่าตายาย ร่านทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ แล้ว ค่ะ เราก็ได้ด่ากันไปอย่างพอใจนะคะ เราขอจบรายการ สองเฉาเล่าเรื่องเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
บาย
เปิดเพลงพร้อมกัน
ทนายคะฉันต้องการที่จะฟ้อง
ได้ครับ ผมเห็นข่าวแล้ว
พี่จะมาระงับรายการพวกเราไม่ได้นะ พวกเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น
แต่น้องไปพูดจาแย่ๆแบบนั้นในรายการอะพี่ก็ต้องระงับหรือเปล่า
พวกเราก็โดนครอบครัวเขาดูหมิ่นเหมือนกัน พวกเราไม่ยอม พวกเราจะฟ้อง
เราก็จะฟ้องพวกคุณเหมือนกัน เพราะว่าพวกคุณพูดหมิ่นประมาทพวกเราอะ
แต่พวกเราเป็นผู้เสียหายนะ
แต่พวกเราเป็นผู้เสียหายนะ
ฉันก็เสียหายเหมือนกัน
พวกเราก็แค่แสดงความคิดเห็น พวกเราเป็นสื่อมวลชน
ใช่แล้วสื่อมวลชนอ่ะก็คือประชาชน เพราะฉะนั้นพวกเราต้องได้รับสิทธิการคุ้มครอง
แม้ว่าสื่อมวลชนจะได้รับการคุ้มครอง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสื่อจะสามารถใช้สิทธินี้ได้โดยไร้ขอบเขตนะครับ การใช้สิทธินี้จะต้องอยู่ในขอบเขตที่จะไม่กระทบกระเทือนก่อความเสียหายแก่สิทธิของบุคคลอื่นด้วย ดังนั้นพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์จึงได้มีการวางเกณฑ์คุ้มครองผู้ที่ได้รับความเสียหายไว้ในมาตรา สี่สิบ โดยให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายดังกล่าวมีสิทธิร้องเรียนต่อคณะกรรมการได้ครับ